HONDA XL เจ็ดห้าศูนย์ TRANSALP ครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้ครับ เป็นรถใช้มือเดียว จะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะฮะ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเดินไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเลย คันนี้มาพร้อมกับชุดกล้องหน้านะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้มาให้ด้วยนะฮะกุญแจครับ กุญแจชิปครบ สอง ดอกครับ กุญแจปี๊บครบนะครับ สาม ดอกเลยนะฮะ หัวโช้คสวยไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับคันนี้มีบาร์จับ จี พี เอส มาให้ด้วย ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม การ์ดแฮนด์เดิมครับ มือคลัตช์มือเบรกเดิมนะฮะ ไม่คดไม่งอครับ ประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆ ไม่มีละลางครับ มาครับ ชุดสีถังเดิมสวยครับต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยเลยนะครับแล้วก็ตัวถังนะครับต้องบอกว่าเป็นสีขาวเดิมครับ มีเพียงรอยขนแมวเล็กน้อยครับ ไม่มีบุบลักยิ้ม สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ เบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรูครับที่จับด้านท้ายเดิมสวยนะฮะ ด้านหน้าครับวันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะฮะ น็อตเดิมทุกตัวครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับ แทบไม่มีรอยหินเลย คันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ กระบอกโช้คสวยครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้าง บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับ สภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบล้อด้านหน้าคันนี้ครับเป็นสีเดิมนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งซีว่าสวย แทบไม่มีคราบสนิมเลย จานเบรกด้านหน้าครับ ต้องบอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ กระบอกโช้คด้านล่างสวยครับ ไร้ริ้วรอย คาลิปเปอร์สวย ไร้ริ้วรอยเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดการ์ดหม้อน้ำด้านหน้านะครับ แล้วก็นี่ครับตัวคอท่อด้านหน้าสวยครับ อกล่างเดิม ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะ แฟริ่งด้านขวาสติ๊กเกอร์เต็มครับ ไม่มีฉีกขาดหลุดลอดหรือแตกร้าว ชุดนี่ครับ crash bar ด้านข้างแต่งนะครับนี่ฮะจาก โมโตโวฟนะครับมาฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะแข้งเครื่องด้านขวาครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับพักเท้าเดิมครับยางเต็มขายี่เบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีคันนี้ไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มด้านขวาครับต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังครับเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังคันนี้สภาพอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนครับอันนี้ต้องลืมบอกไปเมื่อกี้คันนี้ได้ปี๊บนะครับทั้งสามใบแต่งครับจากบล็อก เอ ดี วี นะครับมาฮะ ฝั่งซ้ายครับนี่ฮะสเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มด้านซ้ายสวยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบวินเดี๋ยวให้ดูนี่ปี๊บด้านข้างนะครับซ้ายและขวาครับสวยครับมีเพียงรอยถลอกเล็กน้อยตามการใช้งานไม่มีรอยล้มนะฮะพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับคันกีคันนี้ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องด้านซ้ายมาดูครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกนะครับไม่มีรอยล้มนะครับล้มแปะฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวเลยครับแฟริ่งด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มครับไม่มีฉีกขาดหลุดลอดหรือแตกร้าวชุด crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละคันนี้ เราเปิดราคาครับนี่ฮะไว้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนทุกอย่างนะฮะรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กทุกรุ่นถ้าคุณหาอยู่ครับ เอ็กซ์ แอล เจ็ดห้าศูนย์ TRANSALP บอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับสีเดิมสวยมาพร้อมออปชั่นที่จัดเต็มหาอยู่รีบมาครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ